การเปิดกล้องของผม
คือสีสีน้ำตาลตายก่อนแล้วก็สีสีดำเนี่ยตายอยู่หน้าห้องไฟตรงประตูเลยประตูทางเปิดเลยซึ่ง
ไม่ใช่พี่จอห์นสโนว์ไม่ใช่
แล้วที่เหลือสามคนก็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 เถียงกันเองครับ
ฆาตกรคนแรกคือพ่อบ้านครับ
แล้ว
ฆาตกรคนที่สองคือน้องล้าวเพราะล่าสุดน้องล้าวอยู่กับเอ็มอาร์แคสแล้วน้องล้าวก็เดินขึ้นไปแล้วก็
ฮันแน่
เดอะเป็ดนายแปลกๆนะเดอะเป็ด
แน่เดอะเป็ดฮันแน่
ผมว่าเดอะเป็ดผมว่าเดอะไอ้น้องล้าวกับเดอะเป็ดเป็นนะ
เออผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไหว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 วะเอาไงดีวะเดี๋ยวคิดก่อนนะ ได้ไปแล้วแหละทุกคนสูตรการเปิดกล้องของผม ฮัลละ สูตรการสลับหมวกของผม เอออ่ะอ่ะ ผมดูชีพจรสิผมดูชีพจรสิ ฮ่า เดี๋ยวนะทุกคน ผมจะลองดูนะไม่รู้ผมจะใช้ step เดิมได้ป่ะนะ น้องล้าวต้องฆ่าแล้วน้องล้าว น้องล้าวต้องฆ่าแล้วน้องล้าวน้องล้าวต้องฆ่าแล้วน้องล้าว น้องล้าวไม่ฆ่าเลยเหรอ ได้เดี๋ยวผมฆ่าเอง คือถ้าผมไม่เล่นชีพจรอ่ะเขาสงสัยผมแน่ทุกคน
โอเค
ทำตามศพทำตามหาศพทำตามหาศพทำตามหาศพตาม ศพอยู่ไหน
อยู่ทางเดินระหว่างห้องกล้องกับห้องไฟครับ
โอ้โห
มีมีสวนกับ Double K ตรงประตูข้างล่างของไอ้ฝั่งซ้ายอะค่ะ
อันนั้นอันนั้นนานแล้วมีนนานมากแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเช็คชีพจรมันยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยผมขึ้นนะขึ้นขึ้นขึ้นเคขึ้นอยู่นะ
อ้าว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 เท่าไหร่เท่าไหร่คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ Double K คนเดียว Double K นานแล้วแล้วก็หลังจากนั้นมีน้องล้าวอีกคนนึงเสร็จแล้วมีนก็เข้าไปทำ quest ขวดน้ำทางซ้ายแล้วก็ออกมาสวนกับน่าเห็นแดงแวบๆกับพ่อบ้าน
อ่าผมกับผมกับนนท์วิ่งตามศพอยู่
ใช่ผมผมวิ่งเข้าไปทำไอ้ขยะแล้วผมก็ออกมาแล้วผมก็มาทำไอ้ไอ้คอมมูกับ เค เค อยู่
อันนี้นะผมผมพูดในฐานะที่แบบผมดูลายเดินนะผมว่าการเดินของจอห์นสโนว์อ่ะแปลกๆมากเลยนะมันแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือนกับคนที่เป็น crewmate อ่ะแต่แต่ยังไม่มีอะไรมาจับผิดนะแค่แค่บอกว่าลายเดินมันแปลกๆแค่นั้นเองถ้าสมมุติว่าถ้าผมถ้าผมตายไปแล้วไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรก็ระวังไว้ผมแค่รู้สึกว่าลายเดินมันแปลกๆแค่นั้นเอง
เฮ้ยปากเคด้วยว่ะปากเคด้วยว่ะ
ที่ใกล้ๆมีสีฟ้ากับสีพี่ใจแล้ว
ต้องฆ่าเคให้ได้ว่ะทุกคนไม่ไหวละต้องฆ่าเคก่อนแล้วก็ฆ่านนท์
เอ้า เอ้า
มีเหยื่อแล้ววะ
อยู่ไหนไอ้นนท์
ขวาบน สิบจุดสี่ห้า วิ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมึงรับมึงรับขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดมีใครบอกวินาทีอีกทีนึงกูจะเตะตัดขาเดี๋ยวนี้
ก่อนไฟดับออกมามีพ่อบ้านกับเดอะเป็ดอยู่ในนั้นนะห้อง med bay
ใช่ใช่แล้วพอไฟดับก็ออกเลยจ้ะ
แล้วผมอ่ะสวนมินตรงก้อนหินตอนไฟดับผมเห็นเท้ามินวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้วผมก็มาอยู่กับน้องนนท์แต่มาถึงน้องนนท์น่ะยังไม่มีศพ
ตอนนี้ก็ผมมาแก้ไฟเจอเจอใครวะมิเตอร์แคสกับดัมเคผมมาสุดท้าย
ผมอยู่กับดับเบิลเคแก้พร้อมกัน
และไอ้ไม้มึงไปไหน
กูอยู่กดดีเจเติร์ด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 
อืม
ไอ้เป็ดมึงบอกกูได้เหตุผลเหี้ยอะไร
มีคนมีคนปักธงว่ะมีคนปักธงว่ะ
คือกูจะบินเพราะกูเป็นดีเจอย่างนั้นเหรอ
กู skip อันนี้กู skip
ไอ้เหี้ยหมุนแผ่นอยู่ดีๆเกือบแตก
ต้องฆ่าแล้วล่ะใจร้าวมันโดนสงสัยแล้วอะ
สิบเจ็ดวิ
กูชอบตัวเลขแม่งชิบหาย
คือสีสีน้ำตาลตายก่อนแล้วก็สีสีดำเนี่ยตายอยู่หน้าห้องไฟตรงประตูเลยประตูทางเปิดเลยซึ่ง
ไม่ใช่พี่จอห์นสโนว์ไม่ใช่ผม
แล้วที่เหลือสามคนก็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 เถียงกันเองครับ
ฆาตกรคนแรกคือพ่อบ้านครับพ่อบ้านเวฟที่แล้วตรงห้องสุดท้ายอะไอห้องที่มินตายอะพ่อบ้านเดินออกมาคนสุดท้ายนั่นคือฆาตกรคนแรกแล้วแล้วฆาตกรคนที่สองคือน้องล้าวเพราะล่าสุดน้องล้าวอยู่กับเอ็มอาร์แคสแล้วน้องล้าวก็เดินขึ้นไปแล้วก็
ฮันแน่
เดอะเป็ดนายแปลกๆนะเดอะเป็ด
แน่เดอะเป็ดฮันแน่
ผมว่าเดอะเป็ดเดอะผมว่าเดอะไอ้น้องล้าวกับเดอะเป็ดเป็นนะ
คืออ่ะอันนี้ผมผมเริ่มแรกนะผมไม่รู้ว่าพ่อบ้านเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ผมจะเล่าจุดของผมนะคือผมอะอยู่กับไอ้เป็ดแล้วก็พี่อังสามคนใช่ไหมตรงห้องไอ้ห้อง weapon อะแล้วพอผมไปทำด้านซ้ายผมผมไฟดับปุ๊บผมอะวิ่งไปก่อนเลยเพราะผมจะวิ่งไปซ่อมไฟกลายเป็นว่าผมก็ไม่เห็นว่าพี่อังวิ่งมาด้วย
ซ่อมไฟได้ไงก็
ไม่ไม่คือ
ห้องไฟยังไม่ได้เปิดเลยอะ
ไม่คือผมอะผมอะวิ่งไปตรงไฟแล้วผมก็วิ่งออกมาคือพอผมว่าแบบไอ้เหี้ยคือถ้าเข้าไปมันโดนนัวแน่เลยเพราะว่าฆาตกรยังไงต้องเหลือสองคนอยู่แล้ว
ยังไงต้องต้องโหวตยังไงก็ต้องโหวต
ไอ้เป็ดเพราะไอ้เป็ดไอ้เป็ด
ก่อนนะ
ไม่แต่พี่จอห์นสโนว์คือไอ้เป็ดไอ้เป็ดกับพี่อังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ wave แรกสุดนะ
ผมไม่ได้อยู่ด้วยครับ
เออผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ
คำพูดของพี่ลาวฟังไม่ขึ้นครับ
โอ้โหแล้ว
โอ้ยเจ็บสัตว์
ก็มึงใช้ในตัวเลขไอ้เด็กเวน
โอ้โหต้องต้องฆ่าจอห์นสโนว์หรือไม่ก็ต้องฆ่าไอ้เจ้า จอห์นสโนว์กับนนท์นะต้องฆ่าใครดีวะ ฆ่าไม่ได้ว่ะทุกคน ยากว่ะ เขามีกดปุ่มอยู่อะเขากดปุ่มแล้วก็โหวตผมอยู่แล้วถ้าถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งตายอะผมว่าน่าจะไม่ไหวว่ะ ผมไม่ได้ว่ะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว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  ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะเอาไงดีวะเดี๋ยวคิดก่อนนะ เขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นอ่ะ เรียบร้อย เย้ น้องลาว
ปล่อยแม่งเล่นไปดีกว่า
เป็ดมึงก็มึงก็รู้แล้วไม่ใช่หรอว่าสองคนที่เป็นคือใครมันไม่มาโหวตวะ
ไปไม่ได้มันปิดไฟ มันปิดไฟกูก็จะไปพอกูจะไปมันก็ปิดอีกไอ้เหี้ย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย